พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาเก็บขี้ยางขายกันเนาะ ขี้ยางเฮาก็มื้อนี้คาดว่าน่าจะได้หลายเติบจ้ะ ได้หลายกว่างวดก่อนอยู่เนาะ งวดนี้เนาะ มาเก็บขี้ยางขายกันจ้า
วันอาทิตย์ก็ไม่หยุด
จ้า
<laughs>
มาดูตรงนี้ เฮ้ย อยากกับอะไรอ่ะ เห็นดอก วะ ถ้าแต่มันอยู่ตรงเนี้ย ตรง เธออยู่ตรงเนี้ย ที่ตรงที่ เฮ้ย ตลกจังเลยอ่ะ เธอนอน ไม่ใช่ ไม่ใช่ อยู่ตรงนี้
เห็นรูปหนูเหรอ รูปอยู่ในนั้นเหรอ <laughs>
จ้า
เอามากินนม มากินกาแฟก่อน
กินกาแฟเพิ่มพลังกันก่อน
เออ เอาแก้วมา แบ่งกันลูก
ได้กินกัน
ใครจะกินขนม ใครจะกินขนม เอาเลยลูก เอาเลย
เลือกไส้ถั่วแดงนะ เลือกไส้
มันมีหลายอย่างอ่ะ ดูสิ ใครจะเอาตัวไหนก็เอา
เอาคนหนึ่งกินใส่ขวด น้องคนนี้เอาขวดเลยนะ
เออ แบ่งกัน
ไม่ต้องกินเยอะลูก มันเป็นน้ำอัดลม ไม่ต้องกินเยอะ
คิดว่ามีเด็กคนเดียว แล้วซื้อคนขวดหนึ่ง
กินแบบชื่นใจเย็น
อันลูกไผ อันเสื้อสีชมพูน่ะ
อันลูกไทบ้านนาดอกนี่จ้ะ แม่เพิ่นไปอันปลูกมัน เพิ่นก็เลยเอามาฝากไว้ ฝากไว้เพิ่นเลี้ยง
จ้ะ
แม่เพิ่นไปรับจ้างปลูกมันจ้ะ
เอื้อยบ่อะนะคะ
จ้า
หาสุเจ้ามีอันพี่น้องจักคน
โอ้ หกเจ็ดคนพุ้นจ้ะ เจ็ดคนพี่น้อง
<laughs> เพื่อค่อยละว่ามีสามคน กินกาแฟก่อนอันไอ้อันเดียวพ่อกันอยู่กาแฟน่ะ
กินกาแฟ อ๋อ หนูแกะไม่เป็น มานะ แกะให้
โอ้ประเทศค้างอันนี้คักเนาะ
จ้า เพิ่นก็ลอกเลียนแบบของเจ๊หั่นน่ะจ้ะ
<laughs> งามก็ของค่อยอยู่ อันซื้อกันมันเบิดบ่ค่อยเอาให้คือเต็มกระสอบหนึง
อันเพิ่นอยากเฮ็ดให้มันเป็นวงกลมนะจะเอานี่เฮ็ดมันจะเป็นวงกลม
สีขาวโอ้ มันสีทนกว่าอันเส้นอันนี้ค่อยว่านะ
เออเส้นสายไหมนี่หมดจ้ะ อันนี้กระทนคือกันจ้ะ
บ่สายใหม่ค่ะ
ขาดง่าย
เขาเฮ็ดค้างมักแตงจี
ติ
ก็เห็นเขาเฮ็ดค้างมักแตงหมดแล้วเนี่ย
ค้างมาแกงนักๆก็ยังบ่ขาดเลยจ้ะ
ลวดขาดก่อน
อัน
กันมันเป็นลายตัว
สายใหม่น้อยๆนะทนติ
จ้า
ทนก็ฟางเส้นใหญ่อีกมันจะผุไวกว่าตัวนี้เลยจี
ติ
เป็นฟางเส้นใหญ่ฮะ
งามงามงาม
ฟางก็ต่ำศาสตร์
พวกปลูกแตงอาชีพเขาใช้จะเสือกอันนี้นะจ๊ะ
โอ้
อยู่นุ่งลมอยู่ปักใจ แล้วปลูกแต่งอาชีพเราใช้แต่อันนี้
โอ้โอ้โอ้ ไปลายม่องลงหุ่นจักลายม่องเนาะ
เขาเอาติ โอ้ฮะ
โลได้เนี่ย
อืม
โลละซ่า
อันนั้นแล้วบ่ค่อยไปขายเพิ่นมาขายซื้อเป็นเล็ก
ยี่บอกอันนี้นะ
อันใดจ้ะ โอ้ บ่มีจ้ะบ่มี
อันปลูกเด้อ
แม่
เพราะว่า
จ้ะ
มันไหลไข้หวัดนะ
อ๋อ
ไหลไอ ปลูกถ้ามันงามค่อยสิมาเด็ดไปกินนำ
จ้า จ้าจ้าจ้า
ได้หลายต้นอยู่ดอกค่ะ
จ้า
มันแก้ไอได้อันนี้แล้วก็
ละก็เลยควบคุมความประพฤติค่ะ
อันใช้ต้มโค้งเด้อ
จ้า
ต้มปลาต้มเขียดนะ
มันโมเมนต์พักอีจูบ่อันนี้
แต่กะเพรา
ฮะ
กะเพรา เอาเจ้าว่าเจ้ามีน่ะต้นเขาอีตู้บ่
ก้อยโลมันเป็นพักอีจูอันนี้
กะเพรามันทำให้
อ๋อ
อันป้องกันได้อะนะ
โอ้ค่อยบ่ได้อ่านเนาะมันบ่แม่นผักอีตู
ป้องกัน บ่จะปลูกงามๆเด้อ
จ้า
อันค่อยสิมาเด็ดกินนำ
จ้าจ้าจ้า
แมงวะ
ไม่ใช่เจ๊บอกว่ากะเพรา
กะเพราผัดแล้วก็ใส่ต้มโค้งนะลูก
อันนั้น
โอ้
อ่ะชื่ออะไรชื่ออะไร อ่ะพี่เอิร์ธแนะนำน้องหน่อย ชื่ออะไร <laughs>
โอ้ย
ซีมกัน อ่ะหนูชื่ออะไรหนูก็แนะนำตัวสิหนูชื่ออะไร
ว้าวแม่น้องเบนค่ะ
เด็กหญิงอาทิตยาอ่อนพุทธ
จ้าอนิตยาแล้ว น้องสีชมพูชื่ออะไร
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ฮะ
น้องจิ๋ว
จิ๋วชื่อเล่น น้องอริตยาล่ะชื่อเล่นชื่ออะไร <laughs> อ่านไปทำไหม
น้องชื่อหยังชื่อเล่นฮะน้องหยัง
นางอาทิตยาอ่อนพุทธมั้ง
น้องเบ้นแล้วว่ะ
น้องเพล
<laughs> น้องเบน น้องเบนน้องเอิร์ธแล้วก็น้อง
จิ๋ว
วิทน้องจิ๋ว ที่สวน ต้นยางก็เริ่มเขียวละ ฝนบ่ตก
ไอ้ฮอต3 ปีมะเพชรเครือนี่แต่มะเพชรอันนี้นี่สิได้แค่ปีต่อปี
ว่าสิโทรหาอ้ายหาบัดคืน
เขาปลูกมะเพชรเครือสิได้ดีกว่า
บ่มีบ่
เออ
งามงาม
จ้า
งามเบิดคุอย่าง
เขาว่าปลูกมะกินแห่น้อยบ่ได้กินบ่เป็นความจริงได้กินขึ้นอยู่กับการดูแลของเฮาเนาะเฮาสิดูแลดีส่ำใด
ลูกกูกับข้า
ใส่หยังใส่ปุ๋ยหันบ่
บ่ใส่อันนั้น
เม็ดมัน
เม็ดมันจ้ะใส่เม็ดหลายเกินไปใส่เบี้ยหลายเกินไป
อ๋อ
อันเดมาฟักหาใส่อัน
ต
เบี้ยห้ลาย
องยอดม่องละสองเม็ดเนาะ
ใส่เม็ดหลาย จ้าต้องใส่แค่2 เม็ด
อันไก่นี่หันขังไว้บ่
จ้าขัง
ได้กิน
มันเป็นสัตว์ที่ควบคุมต้องควบคุมเพราะมันมากินของอยู่สวนเนาะมันเฮ็ดให้พืชผักเราเสียหาย
อันจักโตในของนะ
กับประมาณ50 ตัวนี่แหละจ้ะ
โอ้บ่แออัดบ่
ก็มันมีสองคอกจ้ะ
โอ้
ก็แบ่งกันอยู่
เดี๋ยวของตายจนหมดเหลือแต่แม่โคนเดี๋ยวนี้ฮะ
<laughs> มันบ่ตายได้อันนี้
แต่มันเป็นหยังลูกน้อยมันเห็นมันตาย
สร้างมันก่อกวนเขาเลยค่ะ
อยู่ในบ้านก็ตายตายเพราะลูกน้อยมันฮะ
อันเอาเบี้ยผักหวานมาปลูกกะบ่ได้กินย้อนไส้ อันนี้หามากระโป้งครับ
เศรษฐกิจพอเพียงผสมผสาน เกษตรกรน้อยพาชมสวนหน่อย พาชมสวนหน่อยครับ สวนล้มลื่น <laughs>
โอ้ยอยู่แนวใดอ๋อ
อัน
ตอนรอบสองนี่ได้เนาะ
โอ้ไผอย่ามาแยมเด้อสวนนี่มีปืนพร้อม <laughs> โอ้เก็บเสียงแล้วนี่เนาะ <laughs> โอ้เลี้ยงไก่กินไข่
แล้วอีกฝั่งนึงจะเป็นไก่แจ้
ไหนไก่แจ้ไหน
ตัวผู้นะ
ไหนไก่แจ้
โน่
โอ้เกษตรกรน้อย
ไก่แจ้ ตัวเมียกับตัวผู้
ตัวเมียกับตัวผู้
ตัวเมียจะอยู่ฝั่งนี้ตัวผู้จะอยู่ฝั่งนี้
อ๋ออ้าวทำไมมันไม่อยู่รวมกันล่ะ
เดี๋ยว ตีกันใช่เดี๋ยวมันตีกันกับตรงสลัด
มันจะกินกันมันจะได้ไข่เหรอแยกตัวผู้กับตัวเมียนี่เหรอ
เดี๋ยวตีผักมันยังไม่สุก มันไม่ได้นะ แล้วก็ แต่ผักก็จะเป็นสายชีวภาพ จะใช้เป็นสายชีวภาพแล้ว
อาบไปแล้วตอนคุณแม่เก็บยางใช่ไหม
ใช่
บอกคุณแม่อาบไปแล้วครับ
อาบแล้วครับ แต่อยากอาบอีกร้อน
<laughs> อยากอาบอีกร้อน
จ้าหลังจากเก็บขี้ยางแล้วเนาะเฮาก็สิมาตำมังหุ่งกินเที่ยงกันจ้านี่มังหุ่งเฮาเก่าอยู่ในสวนเฮานี่แหละจ้าเฮาบ่ได้ซื้อเนาะ เฮาเฮ็ดกินเองเฮา บ่ได้ซื้อมังหุ่งก็ดี
ตำมังหงกินข้าวเที่ยง
จ้าตำมังหุ่งกินข้าวเที่ยงกันจ้า
พอมีแหงเนาะ
พอมีแฮงพอแก้เมื่อยจ้ะ
อาหารรักคนอีสาน
อาหารหลักของอีสานจ้ะอาหารขึ้นชื่อของภาคอีสานเลยเด้อจ้าตำมังหุ่งนี่อันดับหนึ่งเลยจ้ะ
<laughs> อัน ต่างประเทศก็กินได้ <laughs>
จ้า บ่ได้อ่านเด้อ บ่ได้ซื้อยังว่าซื้อ57จังหวะ
โอ้ อัน <laughs> โอ้ย บรรยากาศ น้ำใสคักเนาะ
จ้า
เป็นตะเย็นคัก
จ้าพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิมาตำบักหุ่งกินเที่ยงกันเนาะจ้า
ไอ้หมู่เอ้ย
อาหารของเฮาเนาะอาหารเที่ยงของเฮา ตำบักหุ่งของแซ่บเนาะ
ยังไปเว้าใส่อยู่ในมันก็
ของแซ่บๆนัวๆของเฮาเนาะ
จวดขึ้นมาน่ะเนาะสภาพบ่ดี
นี่ ใส่มะเขือเขือลงไปเนาะตำบักหุ่งของเฮา
โอ้เฮ็ดจะรูนอยู่ บ่เฮ็ดโห
คนอีสานก็มักต่างชาติก็มักเนาะกินได้ทุกเพศทุกวัย ตำบักหุ่งของเฮา ใส่มะถั่วดิบน้ำจ้ะ ขาดบ่ได้เลยนี่ของนัวของเฮาเนาะปลาแดกจ้ะ
ขนมใครวะนี่
ปลาแดก
ขนมใครวะขนมใครวะนี่ ขนมไม่ได้บ่
ใส่ลงไปเป็นตุ่ๆด้วยเนาะ
นี่
น่ากินขนาด เป็นตาแซ่บขนาดเนาะ
ไฟมันคือ
ใส่น้ำตาลลงไปนำเนาะ
บวนฮะ หลายจุด ลงทุนจะ30 บาท เท่าไหร่ก็อันขายกหางนะจ๊ะ
โอ้ยตำบักหุ่งเฮาน่ากินขนาดเนาะพี่น้องเนาะ
เรียบร้อยเห็นซอกมันก็หนีคือกันแล้วมันตายหลาย
เป็นตาแซ่บขนาด
พอโผล่ออกมาบ่ได้
ชิมรสชาติก่อนเนาะ เสียนัวขนาดเนาะ
เดี๋ยวเพิ่นเล่นมันก็เอาหัวชนกันนั่นเลยฮะก็เชื่อมใส่กันแหละมันไปโรงเรียนมันจะเป็นอย่างนี้เลยบังเอิญฮะ
หน้าตาตำบักหุ่งของเฮา
ไปเล่นกับหมู่เขาหัวเจียวให้กัน
เดี๋ยวเฮาจะมากินข้าวเที่ยงกันเนาะพี่น้อง
ผมสั้นก็มีไข่เหา
กินข้าวเที่ยงกับตำบักหุ่งเนาะ
อยู่ระยองเห็นเลย ไปตัดนะยายแม่
มาเด้อจ้าพี่น้องมากินข้าวเที่ยงน้ำกันเนาะตำบักหุ่งของเฮาแล้วละจ้าเฮาก็มากินข้าวเที่ยงกันเนาะ กินหลายคนเนาะกับเด็กน้อย
อือ
แซ่บขนาดจะตำบักหุ่งของเฮา นัวขนาดเนาะ
เอามา
มีทอดไข่ มีทอดไข่ มีตำบักหุ่ง มีแคบหมูเนาะ
ไปเลย จานใหญ่ไปเลย
นัวขนาดเนาะ เป็นไง อร่อยไหมคะน้องเอิร์ธ
อร่อยมากครับ
น้องเอิร์ธอร่อยมาก น้องเบนซ์ล่ะคะลูก อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อ๋อ อร่อย น้องล่ะคะลูก อร่อยไหมคะลูก อร่อย
อร่อยเหมือนกัน
อร่อยเหมือนกัน ตำบักหุ่ง แคบหมู ทอดไข่ แล้วก็เส้นนี่เนาะ มีปลาทู มีปลาหมึก ซื้อขี้ยางเพิ่นก็มาแล้วเนาะ ฟ้าวกินข้าวซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ม้วนไหม จดแล้วบ่
จ้า 39
42
มันมาให้
เอามาให้ฮอดสวนโลดครับ
เอามาให้ฮอดสวน
มารับฮอดสวน มาให้ฮอดสวนเลยค่ะ
บ่ต้องออกไป
เถ้าแก่น้อยร้อยล้าน สองเฒ่าเพิ่นเนาะ
ครับ
โอ้ย อัน เพิ่นนั่นขี่รถคนละคันพุ้นเด้อนี่ บ่แม่นอยู่บ่ร้อยล้าน
เอาคันนี้ไปถิ่มอยู่ร้านอยู่หนองฮีไว้
ว่า
แล้วก็
ผู้
มีคันเมื่อ
อันเข้ารถย้านแต่เสียน้ำมัน มันละขี่มาคนละคัน
บ่ต้องย้าน ถึงงานเลยบ่ต้องย้านนั่นปานใดครับ
ปะลึกปะลึก เออ อัน เอาคันใดว่างก็มาจอดไว้ให้ข้อยขี่ก็ได้เด้อ
ช่วงนี้ไปกรุงเทพฯ เขาบ่กล้าออกมา
บ่ ก็สิขับดอกไปกรุงเทพฯ ข้อยบ่ย้าน <laughs> จ้า ขอบคุณหลาย
ๆ ครับเลยเด้อค่ะ
จ้า หวัดดีจ้า โชคดี โชคดี เที่ยวหน้าแหละมาแหละ โลละ 30 เด้อ <laughs>